โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FECTALAC วันนี้ก็อยู่กันในเกม Free Fire ซึ่งวันนี้ทาง Free Fire มีด่านใหม่มาแล้วนะครับ นั่นก็คือด่านคอยแคสนะครับอ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับด่านประมาณนี้เลย ก่อนที่จะไปรับชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป และเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ กด Subscribe ให้กันด้วยเด้ออย่าดูกันอย่างเดียว ไป ลงคลิปกันเลย let's go มา โอ้โห พอสู่หน้าเกมก็คือแบบว่า คล้ายๆ 4v4 เลยนี่หว่า แต่แค่ผู้เล่นมันเยอะกว่า เฮ้ย เหรียญมันให้เราทำอะไรแหละ อะไรอะ นู่นนู่นนู่นสีทองทองสีทองทอง ปืนหนึ่งขีดแน่นอนเลย หรือว่าจะเป็นเหรียญนะ อย่าบอกนะว่าคือเหรียญ เฮ้ย เหรียญมันเยอะผิดปกติว่ะทุกคน ด่านนี้ทำไมเหรียญมันเยอะจังอะมันให้เราทำอะไรหรอครับเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาให้เราทำอะไรแต่ เราก็จะเก็บเหรียญไว้ละกัน คือผมเล่นตาแรกของผมเลยจริงๆนั้นเนี่ย คือด่านนี้คุ้นๆเหมือนจะเคยมาแล้วใช่ปะ ผมก็ไม่รู้อะว่าเคยมายังแต่ ผมก็จำไม่ได้ว่ามันเล่นยังไงถึงมันจะเคยมาแล้วอะ <laughs> แต่มันเหมือนแค่4v4มากเลยอะแต่แค่ผู้เล่นมันเยอะจัดเลยอะ นั่นไงนั่นไงจุดแดงเพื่อนเรายิงอยู่ เพื่อนเรายิงอยู่ เราไปช่วยเพื่อนเอง เพื่อนจ๋า ให้ค่าคิวบ้างสิ อย่าคิวกันอย่างเดียว ข้าขอคิวบ้างได้เปล่านี่ไงตัวหนึ่งตัวหนึ่งอย่าวิ่งหนีข้าไปนะเราไปเจอเปิด scope ซะหน่อย เออเรียบร้อยร่วง ขออนุญาตซ้ำเลยละกัน ได้หนึ่งคิวแล้วเว้ย หนึ่งคิวเป็นอะไรที่แบบว่า ประเสริฐมากมายก่ายกองอย่างมากเลยนะครับผม ไป อยู่ไหนกันอีกครับเนี่ย เราขออนุญาต มองหาศัตรูก่อนละกันแถวนี้ไม่มีใครเลยเหรอ โอ้โห ไม่มีใครจริงๆหรอครับเนี่ย แล้วแบบว่าเราต้องทำยังไงถึงจะเจอคน เอ้ยเอ้ยนี่ไงนี่ไง ขอดินั่งยองๆก็ชนะได้นะจ๊ะ โอ้โห เปิดโคโน่เรียบร้อย กูแพ้ โอ้โห จบกันแล้วครับผมต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย อุ้ย เกิดใหม่ได้ทันที โอเค เฮ้ย สุดยอดว่ะ มันสามารถเกิดใหม่ได้ทันทีเลยเหรอ ขอบคุณมากนะครับ แล้วตัวนี้มันเก็บของผมอยู่ เก็บของผมก็เสร็จขออนุญาตซ้ำเลยละกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยแหลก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  อุ้ยอุ้ยทำไมมันแหลกทำไมมันแหลกเอ้ย อย่าแหลกสิครับ เอ้ยแหลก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 เพื่อนรอเราด้วย เพื่อนรอเราด้วย เราแหลกอยู่ โอเค เหมือนจะเริ่มกลับมาเป็นปกติแล้วนะ ขอยืนนิ่งแป๊บนึง ให้ มันหายแหลกก่อน โอเค หายแหลกแล้ว แล้วเราจะไปเก็บของก่อนละกัน เอ้ย มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ ขอยิงก่อนละกันก่อนที่จะไปเก็บของ อยู่ไหนเอ่ยอุ้ยนี่ไงนี่ไง เข้าหัวเข้าหัว เอ้ยเพื่อนช่วยเราหน่อย อุ้ยแลกแลกมึงอย่าแลกสิครับจะแลกทำไมครับเนี่ยเพื่อน ยืนรอเลย นี่ เปิดรอเลยละกัน เปิด skill อโลกรอเลยละกัน เราไม่มีระเบิดปาเข้าไปว่ะ ถ้ามีระเบิดปาเข้าไปนะ บอกเลยว่า มีสิทธิ์ที่จะแบบ ชนะ สวยเลยชนะแบบโล่งๆเลยโอ้โห ยิงกันเนยได้ kill ไม่เป็นไร แบ่งกันได้ kill ก็ไม่เป็นไร ขอให้ตี้เราแบบ ชนะก็พอนะโอ้เหลือตั้ง23คนมันเกิดใหม่กันมาเรื่อยๆอ่ะ จะขยันเกิดใหม่กันเพื่ออะไรครับเนี่ยตายแล้วก็ตายไปเลยสิ <laughs> ไป เฮ้ยตรงนู้นตรงนู้น2ตัว3ตัว นั่นไงจุดแดงๆอยู่ตรงนู้นอ่ะ เดี๋ยวเราจะลองดูก่อนว่าเราจะไปได้ไหมนะ ผมจะไปดีปะหรือผมจะกลับถอยหลังไปช่วยเพื่อนดี ผมว่าผมถอยหลังไปช่วยเพื่อนก่อนดีกว่า เดี๋ยวเพื่อนเราจะตายหมดนะครับผม ขออนุญาตไปช่วยเพื่อนก่อนละกัน เพื่อนเอ้ย รอแล้วด้วย แต่ก่อนอื่นเราขออนุญาตเก็บกระสุนเก็บของดีๆก่อนละกันนะครับผม มึงห่วงเพื่อนหรือมึงห่วงคิวเนี่ย ห่วงทั้งคู่อะครับบอกเลย <laughs> ไปเอ้ยโดนยิงโดนยิงผมโดนยิงจากตรงไหนเล่าเออ โดนยิงจากตรงไหนครับเนี่ย โอ้โหเรียบร้อย ยอมเลย โดนยิงจากตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ย เกิดได้อีกรอบว่ะ โอ้ยแต่เหรียญลดว่ะ อ๋อ นี่ไงมันขึ้นตรงนี้ไงที่มันขึ้นว่าหัวใจ ตอนนี้ถ้าจะเกิดอีกรอบคือ10,000 เหรียญ โอ้โห เราต้องหาอีก 9,000 เหรียญนะ เราจะไปหาจากที่ไหนล่ะครับ ต้องไปหาจากที่ไหนล่ะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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  อยู่ไหนกันนะ อยู่ไหนกันเนี่ย ขออนุญาตพันยา ก่อนที่แบบว่าศัตรูมันจะวิ่งขึ้นมานะครับ เหมือนในตัวยิงมันอยู่ข้างล่าง มันเห็นเราขึ้นมา มันน่าจะวิ่งขึ้นมา ไม่รู้ว่าวิ่งขึ้นมาหรือเปล่า แต่เราก็ต้อง พันยาให้มันเต็มก่อนนะครับ เพื่อที่จะสู้กับเขาในระยะประชิด นู่นไงตัวหนึ่งนู่นไงตัวหนึ่ง ฝั่งตรงข้ามผมอีกตัวหนึ่ง ผมขอแล้วกันมาวัดกันเลยว่าใครจะไม่แน่กว่ากัน โอ้เขาแน่กว่าเราอ่ะ โอ้โห ตาแรกได้อันดับที่8เลยอะมาเข้าสู่ตาที่2ของเราเลยแล้วกัน ตานี้ขอดีๆหน่อยแล้วกันนะครับผม ไป อยากเล่นสักแบบว่า ได้ที่1ทั้ง รอบเลย ทั้งทุกตาที่ผมเล่นเลย ตานี้คือเราเล่นแค่3ตาก็พอแล้วมั้งด่านเนี้ย มันก็แบบเดิมๆวนลูปอยู่กับด่านเดิมๆอะเนาะ มันก็สนุกอยู่หรอก <laughs> เพราะเหมือนมันหายไปนานนะ แล้วมันกลับมามันก็ทำให้เรา มีกำลังใจที่จะเล่นมากขึ้นนะครับผม อุ้ย กูโดนยิงหัวเหรอ เอ้ย โอ้โห จบกันเลย อย่าเพิ่งซ้ำศพเรานะ ขอได้ไหมอย่าเพิ่งซ้ำศพแล้วนะโอ้โหโดนซ้ำศพเลยว่ะ แล้วมันสามารถเกิดได้ทันทีไหมนี่ โอเค0 เหรียญเกิดได้ทันทีก็เกิดเลยละกันแล้วนี่ไงตัวหนึ่งตรงนี้ตัวหนึ่งตรงนี้ตัวหนึ่งโอเค เราช่วยกัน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 ยิงช่วยกันยิง ช่วยกันยิงไม่เคยหวั่นอยู่แล้วโอ้ยถอยถอยถอยผมต้องถอยขอพันยาก่อนเราจะถอยดีวะเราไม่ถอยแล้วครับจังหวะนี้บวกได้คือบวกล่วง ยังไงก็แพ้เราผมพูดเลยยังไงก็แพ้ผมอ้าว เฮ้ย โอ้โห มันบ้ากันคือผมหลบตรงกำแพงแล้วผมล่วงได้ไงครับเนี่ยมันยิงผมโดนจุดไหนครับเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ตอนนี้เราเกิดมาแล้ว แล้วโห เราต้องเก็บเหรียญให้ถึง10,000 เหรียญแล้ววะแต่เมื่อกี้ก็เก็บไม่ถึง ตอนนี้เราต้องมุ่งเก็บเหรียญให้ถึงก่อนเผื่อเราตายอีกรอบนะถ้าตายครั้งนี้เราจะได้สามารถเกิดขึ้นมาได้ ไป เราจะไม่บวกแล้วแหละบวกไปแล้วก็สู้เขาไม่ได้อยู่ดีเขาอยู่มุมดีกว่าเราเนาะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง กองมาเลอร์กองมาเลอร์เหมือนจะเห็นแถวๆนี้นี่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 500 เหรียญถือว่าได้อยู่ไปเรื่อยๆครับนี่นี่นี่อีกเหรียญนึงแต่เราไม่เก็บดีกว่าเอ้ยเก็บได้เก็บได้ วงยังไม่มา ตอนแรกว่าจะไม่เก็บแต่วงยังไม่มาเราก็เก็บก่อนละกัน แล้วก็จะวิ่งเข้าวงก่อนเลยจังหวะนี้ ขออนุญาตเข้าวงก่อนละกันนะครับเพื่อน เพื่อนจ๋ารีบเข้าวงกันเถอะไม่งั้นจะตายกันนะ โอ้โหนี่ไงเหรียญเหรียญเหรียญเราต้องเก็บเหรียญเก็บเหรียญไว้ให้ถึง 10,000 เหรียญให้ได้เว้ยแต่ตอนนี้เรา มีครึ่งหนึ่งแล้วครึ่งหนึ่งของเหรียญแล้วเว้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เก็บเก็บเก็บ ตรงนี้เหรียญเหรียญเหรียญช่วงนี้เราต้องตุนเหรียญไว้อย่างเดียวครับผม เพื่อไม่ให้เสียเวลาอุ้ยแล้วโดนยิงตรงไหนโอ้โหมันมาแล้วมันมาแล้ว มาแล้วก็มาสิ MP5 ข้าก็สู้เจ้าได้แล้วกันข้าพูดแค่นี้ MP5 ข้าก็สู้เจ้าได้เพื่อนยิงให้ล่วงเพื่อนยิงให้ล่วงโอ้โหเพื่อนไม่ยิงมันให้ล่วงวะเพื่อนจ๋า ยิงมันให้ล่วงสิ แล้วของกูก็กระตุกจังเลยอะทำไมของผมมันกระตุกจังเลยครับเนี่ย จะกระตุกไปไหนล่ะครับเนี่ยฮะ ผมควรทำยังไงดีครับเนี่ยเพื่อให้มันเลิกหายกระตุก โอ้โหจะกระตุกจังเลย ไป ตอนนี้ดีขึ้นว่าได้อันดับดีขึ้นว่ะมาเข้าสู่ตาสุดท้ายของเราตาแรกเราได้อันดับที่8ใช่ปะตาที่2ได้อันดับที่7ดีขึ้นมา1อันดับแล้วมันดูตานี้สิตาสุดท้ายของเราที่เราจะเล่นในด่านนี้ ดูว่าเราจะได้อันดับที่เท่าไหร่ ไปชมกัน เฮ้ยมันวิ่งมาแล้วเพื่อนมันวิ่งมาวิ่งมาก็เสร็จโกวิ่งมาก็เสร็จโกโอ้เปิดโคโน่ต้องยอมแพ้ว่าถ้าจะเปิดโคโน่ขนาดเนี้ยอุ้ย ไม่งั้นเสร็จเราไปแล้วเนี่ยไอตัวเนี้ยแต่เพื่อนช่วยเราก่อน ขออนุญาตพันยาก่อนนะครับเพื่อนจ๋าเดี๋ยวเราจะไปช่วยตอนนี้เราต้องพันยาก่อนนะครับผม ไป ช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบาย อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับผม ก็อาจจะมีเสียงแบบแหบๆบ้างก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม คนดูช่องผมก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ อย่าให้เป็นหวัดแบบผม เดี๋ยวมันจะนานๆทีหาย อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อย อ่ะได้1 kill แล้วเว้ย แล้วเราก็จะเก็บของ ยาวๆ อยากได้สักแบบ3ขีดเต็ม3ขีดเต็มมันต้องทำยังไงวะในด่านเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันวะว่ามันต้องทำยังไง แต่ตอนนี้เราได้ ตาละคิวมันก็ไม่ work เหมือนกันนะ รอบสุดท้ายขอแบบ สัก10 kill ได้ไหม <laughs> อยากได้สัก10 kill จริงๆ เพื่อนอย่าหนี เราจะลังชุบเพื่อนนะ เดี๋ยวเราจะวิ่งอ้อมไปเพื่อมันวิ่งมา ขออนุญาตวิ่งอ้อมไปฝั่งนู้นก่อนละกัน เราจะไปพันยานะครับผม พันยาให้เสร็จอย่างเรียบร้อยแล้วเราค่อยไปช่วยเพื่อน แต่เรา ดูทรงแล้วเราไม่มีกล่องยาว่ะ แต่เราใช้นี่ได้นี่ ที่มันเหมือนเห็ดอะ ใช้ให้มันเสร็จอย่างเรียบร้อยเลย เราไม่มีกล่องยาแล้วเราต้องทำไง เปิด skill อโลกเหรอ ไม่เอาดีกว่า เฮ้ยเหรียญบนนี้เต็มเลยว่ะ เราจะไปเก็บยังไงอะเก็บเหรียญไม่ได้ครับ เฮ้ยในนี้ก็มีเหรียญ ในนี้ก็มีเหรียญ เก็บเหรียญไว้ก่อน สัก5,000ชะตาต่อไปเราจะได้ไม่ต้องเก็บเหรียญไง เราต้องเก็บให้ ตานี้ให้ได้อย่างน้อยสัก5,000ไว้ก่อนเพราะ เราเก็บได้ปุ๊บเราตายไปแล้วก็ต้องไปหาเงิน10,000เหรียญอีก โอ้โห ทำไมด่านนี้มันต้องใช้เหรียญการเกิดด้วยวะ มันให้เพื่อนชุบไม่ได้เหรอครับเนี่ย <laughs> ถ้าให้เพื่อนชุบได้คือแบบดีเวอร์เลยเนี่ย ตรงนี้ตัวหนึ่งตรงนี้ตัวหนึ่ง เพื่อน เอาเลยเอาเลย บุกได้ปะสู้ได้ปะเพื่อนเฮ้ยเราโดนยิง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 เราต้องถอยวะตัวนู้นปล่อยมันตัวนู้นปล่อยมัน เราต้องแอบอยู่แถวๆนี้วะ เราโดนยิงจากไหนวะเมื่อกี้ ผมก็ไม่รู้อ่ะโอ้ย กูตายเหรอกูโดนยิงตรงไหนเฮ้ย โปรหรือเปล่าครับเนี่ยผมโดนยิงจากตรงไหนครับเนี่ยผมไม่เห็นจริงๆนะ ผมพูดตรงๆเลยว่าผมไม่เห็นจริงๆนะ ผมโดนยิงจากตรงไหนฮะ ไม่รู้เหมือนกันวะแต่เพื่อนมาชุบทำไมเราไม่มียาพันเราก็ตายในวงอยู่ดี นั่นนะวิ่งไม่พ้นเพื่อนไม่ต้องชุบแล้ว เราตายในวงอยู่แล้วแหละเพื่อนไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อนไปไปได้ไปไปเลยไปเลยไม่ต้องชุบแล้วเราไม่มียาพัน ไปเลยไปเลย สู้กันให้ได้นะครับเพื่อนจ๋าสู้ๆเดี๋ยวเราจะเกิดใหม่เลยละกันเพราะมันใช้แค่0เหรียญเอง ไป เกิดใหม่แล้วละกันและ SCC ทำไมไม่เกิดใหม่วะไม่รู้เขานะ ว่าทำไมเขาไม่เกิดใหม่เขาน่าจะแบบเกิดใหม่แล้วแบบเหรียญมันหมดแล้วใช่ไหม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ก่อนอื่นแล้วเราต้องวิ่งไป หาเก็บเหรียญให้มันได้สัก 5,000 เหรียญก่อนตอนนี้ คือแบบเราช้ามากเลยในตาสุดท้ายของเรานะเราโคตรช้าเลยอุ้ยโดนยิงโดนยิงโอ้โหเรียบร้อยเลยโอ้ ได้ที่4ดีกว่าเดิมว่ะ